เทคนิคแรกค่ะ จริงๆแล้วค่ะ การทักทายข้อความลูกค้าประเภทต่างๆ หลากหลายรูปแบบค่ะ จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกใช้เป็นข้อความก็ได้วิดีโอก็ได้หรือ rich content ต่างๆ ก็ได้นะคะ แล้วอันเมื่อกี้ที่เกริ่นไปนะคะก็คือมันเปลี่ยนสม่ำเสมอนะคะ จริงๆ เปลี่ยนทุกเดือนก็ได้ เวลาเรามีแคมเปญใหม่ มีคอลเลกชันใหม่นะคะ ออกแบบเสื้อใหม่นะคะ คุณสามารถที่จะอัปเดตเปลี่ยน bubble ตรงนั้นไปได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ สิ่งหนึ่งที่ช่วยปิดการขายนะคะดีมากๆเลยนะคะ ตัวอย่างหนึ่งก็คือการใส่รีวิวนะคะ มีร้านมีรีสอร์ทหนึ่งที่ภูเก็ตค่ะที่ดูแลอยู่นะคะจนแนะนำให้เขาทำเป็นวิดีโอใส่เข้าไปก็คือโชว์บรรยากาศของรีสอร์ทนะคะไปตั้งแต่ใน greeting message เลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยมีวิดีโออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกค้าเข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศของที่พัก แล้วก็ลูกค้าที่มาพักจริง ๆ หรือใช้งานจริง ๆนะคะ ยิ่งทำให้ลูกค้าตัดสินใจแล้วก็เชื่อนะคะ แล้วก็มั่นใจในกับธุรกิจของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ แล้วไปปรับใช้กันดูนะคะ ได้ผลยังไงนะคะ ทักมาบอกโค้ชด้วยนะคะ